สวยแล้ว นี่สวยแล้ว
โอ้
เอามาอยู่นะ เดี๋ยวมาเลย
หาแต่แนวละป้าละ
<laughs> ควาญบ่นแล้วเด้อ ควาญบ่นแล้วเด้อ หาแต่แนวว่าซั่น
ว่า
แมวน้ำกลนเด้อ หาแต่แนว
ไม่อยู่ไหน เอาไปทำไมมันตาย
หาแต่แนวนะป้า
หาแต่แนวว่าซั่น ไปแล้ว เอา ไม่ต้องบังคับเลยค่ะ เดินกลับบ้านเองได้ด้วย โดยที่ไม่มี เอา เอา ลูกไปแล้วพลอย อย่าไปไกลเลย พลอย ลูกไปแล้วพลอย พลอยเบรกไปแล้ว
ดึงเอาเลย
เออ รีบ รีบกลัวลูกหาย ลูกไปแล้วพลอย อุ้ย ว้าย คนข้างบนจะตก เอาต้นไม้อีก ไป ไป พี่พลอยไปเร็ว จับดีๆ จับดีๆ ระวังขาลูก โอ้ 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 โอ้ย ขนุนแม่ ขนุนแม่หมดแล้วลูก
ไม่ใช่มันจะหล่นลงมาหรือเปล่า
โอ้ ย่านลูกมันตกอยู่ ลูกกำลังใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย หาแต่แนว ป้า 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 ป้าปล่อยใส่กองดินหน่อย ใส่กองดิน ปล่อยใส่กองดินเลย
ต้องดูแล้วก่อน
ครับ ครับ หาแต่แนว เอา เอา เล่นดิน เอา เอา พ่อเอาดินแดงมาลงให้ เอา นี่แน่ ฟูจิ ฟูจิ เอ้ย พ่อมันจะโดน
เดี๋ยวผมเอาโซ่เงี้ยวติดไว้เลยครับ
นี่แน่
เดี๋ยวก็ผูกเลย
ผูกเลย เอาจูงไปเลย
จูงเบ็ดไปเลย เดี๋ยวแม่ตามไปเอง จูงเบ็ดไปเลย
ผมว่าปล่อยโซ่เงี้ยวไอ้เล่น
ไม่ต้องจะพาเล่นนะ
พรุ่งนี้ค่อยปล่อย ถ้าปล่อยโซ่ยาวพรุ่งนี้ก็ แตงก็ เครือแตงก็พังหมดแล้ว เอา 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 เบ็ดหาย
นี่ นี่
เบ็ดหาย ไปเร็วนะ เออ อย่าถูเสานะลูก
ให้เว้น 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 ให้เว้น
กินด้วย
เว้นอยู่ทางหลัง
พลอย
ทัก พอให้ทีแล้วเหรอ พอเขาไปแล้วอย่าทีเลย
เฮ้ยถอย
พลอยพลอยพลอยถอยมา ถอยมา
ถอยมา ถอย
ถอยมาเลย
มาเลย
ถอยมา
มา
มา
เราจะไปหาแก้ว
มาเลยมา
มาเลยไม่ต้องไปหาป้าแก้วอ่ะ ถอยมาดี
ไปมานี่
ๆ เออ
เอาแน่นอนนี่เอาตะขอเกาหูบ่ได้นี่
ฮะ
นี่
ดึงตะขอ
ดึงตะขอลงจังซี่
ไม่ให้เกาะ
แม่โต
ไม่ให้โต๊ะเออเขาไม่โต๊ะ
นกเฉยว่ะ
ฮะ
นกเฉย
มาดูไหนคนกำลังกินข้าวออก
ขาจะขาด
เพราะว่าคือมันบดมึงโทรบด
ถ้าไม่ใส่เชือกอะขี่ได้ แต่ถ้าใส่เชือกอะขี่ไม่ได้หรอก โอปอลบเชือกไม่เป็น ไม่เหมือนพี่เตย เหลือหลบเชือกเวลาเบสเดินไง เวลาเบสหมุนไปหมุนมาน่ะจะตก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆดิอุ้ยหิวนมอย่างแรง
หมุนไปหมุนมาจะตกเพราะเชือกไม่ได้ตกเพราะช้าง
เออ แม่เขาสะบัดไปสะบัดมาก็จะหล่นอะไร
ต้อง
หิวนมเอา
เชือกตรงคอ
เอาอีกคนนึง
เชือกตรงคอแบบวันไหนจะจับ
อืม ถ้าหย่านมเมื่อไหร่นะถึงจะขี่ได้
พี่เกาะเป็นพี่เกาะทำไมพี่กลัวตกด้วย
เขาหย่านมตอนไหนนะถึงจะขี่ได้
หนูเหรอ
เออ นู่นป้าแก้วก็อยู่นู่นนะคะค่ำแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ